สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะธาตุไฟนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูเนาะ ธาตุไฟดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ขอพลังงานของชาวธาตุไฟหน่อย ธาตุไฟ คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง พลังงานความรักธาตุไฟในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณและเขาเป็นยังไง หนึ่งถ้วย รักที่ได้รับการเติมเต็ม การพยายามพิชิตใจ การได้หัวใจนะคะ เหมือนกำลังไปทำไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ โอ้ย จะมีการพูดคุยถึงเรื่องแต่งงานเลยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เหมือนกำลังจะดีมากๆเลยนะคะ ดีขึ้นมาก ถ้าเหมือนเหมือนเหมือนกำลังจะเลื่อนระดับไปอีกขั้นหนึ่งที่เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะนะคะ ที่เป็นเราอ่ะ อ่ะ ประมาณนั้นนะ ที่เป็นคำว่าเราอ่ะนะคะ ดีอ่ะ รักครั้งใหม่เหรอคะ อืม ดีมากเลยนะนะคะ ถ้าคนที่มีประเด็นกันเนี่ย ฟ้ามีความรู้สึกว่าจะได้กลับมาคุยกันนะคะ เริ่มต้นกันใหม่นะนะคะ พลังงานของคนที่คบด้วยก็อาจจะเป็นธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ ขอความรู้สึกของคุณเวลานี้เป็นยังไงอืม ความรู้สึกว่าทำไมตัดกับคนคนนี้ไม่ได้สักทีนะนะคะ จริงๆคุณอยู่คนเดียวได้นะ อืม แล้วก็เหมือนเขาก็มีความสุขดีนะ แต่ทำไมแบบเหมือนเหมือนมีความปรารถนาอันแรงกล้ามากๆนะคะ มีความปรารถนาอันแรงกล้าต่อกันมากๆ เหมือนพยายามวิ่งหนี แต่หนีไม่พ้นอะไรแบบนั้นน่ะ หรือตัวคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปนะนะคะ ตัวคุณเปลี่ยนไป อืม มันมีความสุข มันมีความรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เขาทำให้คุณสวยและหล่อขึ้นอะประมาณนั้นนะนะคะ ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่เขาเปลี่ยนคุณให้เป็นคนที่มีความสุขและมั่นใจในตัวเอง นั่นเองนะนะคะ เออ ทั้งที่จริงๆแบบว่า เออ จริงๆเราก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่เขา ทำให้มันมีมากขึ้นอ่ะ เออ ขอความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ The World พูดนะ ฮะ มันมองเห็นแค่คนคนนี้คนเดียวจริงๆนะคะ อืม แล้วมันเขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขามีความสุขมากๆนะคะ โอเคแหละ มันอาจจะมีการตัดสินใจอยู่ แต่เขาฟ้าว่า ไม่รู้เขาอยากมอบความรู้สึกนี้ให้กับคุณ ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจถูกหรือผิดก็ตามนะคะ นะ แต่เขาอยากมอบความรู้สึกนี้ให้กับคุณมากๆ อืม มันเหมือนคนที่ตามหาตัวเองอยู่นะ ตามหาตัวเองจนเจออะ แต่ก็ยังมีสองดาบอยู่นะว่า เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า แต่มันเขาเรียกว่าเสียง เสียงหัวใจ เดินตามเสียงหัวใจ แม้จะลังเลอยู่บ้างนะ สับสนอยู่บ้าง แต่เขารู้สึกว่า อยากยื่นให้ อยากมอบให้ความรู้สึกที่ดีๆ เพราะเขามีความสุขทุกครั้ง ที่ได้อยู่ใกล้คุณ ที่ได้มองคุณ ที่ได้เห็นคุณนะ นั่นเองนะคะ เออ ประมาณนั้น แม้การตัดสินใจที่ยังไม่รู้อะไรเลย แต่ แต่มันไปแล้วอะ มันไปแล้วอะนะคะ เออ มันไป ไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้วอะ ทำไงได้อะนะคะ ห้ามใจไม่ไหวนั่นเองนะ คือห้ามใจไม่ไหวจริงๆนะคะ เออ ประมาณนั้นนะ ห้ามตัวเองไม่อยู่ ห้ามไม่ได้ เป็น เป็นไม่ได้แค่นี้ อยากเป็นมากกว่านี้ อะไรแบบนั้นอะนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของธาตุไฟคือกำลังจะเลื่อนระดับ ถ้าคนที่กำลังโกรธกันอยู่ก็อาจจะมีการที่แบบเฮ้ย นะคะ เอารู้ใจตัวเองแล้วอะไรแบบนั้นอะ ตามหาตัวเองเจอแล้ว รู้คำตอบในใจตัวเองแล้วนะคะ มันคือความรักนั่นเองนะนะคะ โอเคแหละ เรามาดูกันนะ คนที่เกี่ยวข้องก็มีถ้า คนวันอังคาร วันเสาร์ วันพุธ นะคะ มาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ Seven of Pentacles สองดาบมาแล้วนะคะ Seven of Swords ความรักมันเกินจะเก็บไว้ มันต้องทำอะไรสักอย่าง เหมาะ เหมาะมากกับเพลงนี้นะคะ มันไม่ไหวแล้วมันเป็นเดวิลอะ มันเป็นความลุ่มหลงแบบ ซึ่งเป็น Hermit มาอีกแล้ว นั่นคือคนที่ ถามตัวเองแล้วนะนะคะ Death มันมีความหวัง นะคะ การให้อภัยกัน อืม นะคะ เด็กถือดาบ ความรู้สึกว่า อ่า ไม่ยอม ดื้อ จะเอา อยากได้ งอแง เกิดขึ้น เกิดความรู้สึกงอแง เรียกร้อง อะไรแบบนั้นน่ะนะ ภาวะความเป็น ออดอ้อน อยากได้ งอแง เรียกร้อง มันเริ่มจะมีความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นนะคะ เริ่มรู้สึกนั้นเกิดขึ้น มันจะล้างพลังงาน การเปลี่ยนแปลง การล้างอะไรที่ไม่ดีออกไป ล้าง สิ่งเดิมๆออกไปก็ได้นะนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วการให้ยื่นให้มอบให้ การได้รับ นะคะ อืม แต่มันตามมาด้วยหนึ่งดาบไง เด็กถือดาบไง มันเป็นการที่ ใครสักคนหนึ่งก็พยายามเรียกร้องอะนะ แล้วร้องแบบไหน ร้องแล้วได้ด้วย <laughs> นะคะ นะ เออ ใจดีต่อกันอะ ไม่รู้ว่าใครร้องขอนะคะ ร้องขอ เออ แต่ฟ้ามีความรู้สึกว่ามันมีแผนบางสิ่งบางอย่าง Seven of Swords นะคะ นะ ใน เบื้องหลังอยู่นะ นะคะ อืม ดูให้ดีๆนะ ดูให้ดีๆนะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะ มันอาจมีอะไรทำอะไรลับหลังอยู่อะ อืม นะ นะคะ เขาบอกว่าดูให้ดีๆ ตัดสินใจให้ดีๆ อาจจะมี อะไรที่เรายังมองไม่เห็นอยู่ นั่นอาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ อย่างที่บอกนะนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรให้คือดูให้ดีๆ ดูนานๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ดูนานๆ อืม นะคะ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆด้วยนะ นะคะ ไพ่ออกมาบอกประมาณนั้น อ่ะ เพราะว่ามันจะมีการ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอยู่ <laughs> พูดมาซะแบบ อ่ะ ธาตุไฟเริ่มอะไรวะ นะ แต่สิ่งที่มันซ่อนไว้เนี่ยนะคะ ดูเหมือน จะเชื่อถือไม่ได้ ดูเหมือนจะนะ แต่มันมีประโยชน์ในข้อสงสัยของคุณ นะคะ มันมีประโยชน์ อืม เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่มีพื้นที่ของตัวเองที่แบบไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ไม่อยากให้เขาเข้าหาแต่ก็แบบอยากเข้าหาคุณอยากรู้จักคุณไอ้เรื่องของคุณคือคือต้องบอกเขานะมีอะไรต้องบอกเขานะโน่นนี่นั่นแต่พอถ้าเป็นเรื่องของเขาเขาแบบว่า ไม่อยากพูดหรือแบบว่า ให้เชื่อสิหรือไม่ยอมพูดเรื่องส่วนตัวของตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบหมกเม็ดน่ะนะคะทำตัวแปลกๆทำตัวลับๆล่อๆอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ฟ้ามีความรู้สึกว่า มันมันมีอะไรดีๆอยู่แฝงอยู่ในนั้นอยู่นะ อืมแต่ทำไมมันมันก็มีอะไรที่น่าสงสัยอยู่ก็ให้ดูดีๆนะเพราะเพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมให้คุณเช็คก่อน ให้คุณตรวจสอบเขาหน่อยนะคะตรวจสอบเขาหน่อยเช็คเขาหน่อยประมาณนั้นนะนะคะเออ ถามว่าเขารักคุณไหมรักความรักมันเกินจะเก็บไว้ มันต้องทำอะไรสักอย่าง นะคะ นั่นแหละแต่ว่า อย่าเพิ่งเชื่อนะคะอย่าเพิ่งเชื่อให้ตรวจสอบ ข้อเท็จจริง อ่ะมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรคุณนะคะไอ้เรื่องเนี้ยมันคืออะไรกันแน่นะสิ่งที่มันซ่อนเร้นไว้สิ่งที่เขาปกปิดไว้นะคะมันเป็นยังไงกันแน่อะนะคะ แต่ไพ่ที่ออกมาก็คือมีมีโอกาสที่จะ มางอแงขอความเมตตาขอความเห็นใจอะทำตัวน่าสงสารน่ะ นะแต่อย่าเพิ่งเชื่อใจเอ๊ะ spiritual connection จริงๆก็รู้นะ รู้กันดีรู้จักกันดีเขาบอกคุณรู้จักเขาดีนะคะ ความรักจะเยียวยาความเจ็บปวดในอดีตแหละ ออดอ้อนจริงๆนะ ออดอ้อนอะทำตัวน่าสงสารอะ โอเคอาจจะตัดสินใจลำบากหน่อยนะนะคะ เพราะเขาก็จะพยายามมาเอาอกเอาใจนะมาตามตื้อมาโอ้ย รักทำให้คุณรู้สึกดีเหลือเกินนะคะ แต่มันขึ้นดาบมาเขาบอก อย่าเพิ่งเชื่อใจอ่ะอะ เอาตัวเองออกมาอยู่คนเดียวนะนะคะ จริงๆเขารักคุณแหละเนี่ยรักมากด้วยนะนะคะแต่เขาอยากให้คุณอยู่คนเดียวก่อน สำรวจตัวเองสำรวจความรู้สึกตัวเองให้สำรวจ อืมคำว่าสำรวจเนี่ยเช็คเนี่ยอาจจะเช็คตัวเองก็ได้นะ คือมันต้องเช็คอะนะคะเช็คจริงๆมีเรื่องให้คุณต้องเช็ค นะคะเช็คให้ดี ก่อนที่จะให้อภัย นะคะ เป็นความรักที่โรแมนติกแหละนะ ไม่คุยกัน แรงดึงดูดยังอยู่ตรงนี้ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปทางไหน ยังยังมีความพิศวาสอยู่ตรงนี้อยู่ จิตวิญญาณยังผูกพันกันมาก spiritual connection นะคะ เหมือนรู้จักกันดีมากๆ สองคนนี้ อืม มันรู้อ่ะ มันรู้อ่ะ ลึกๆมันรู้อ่ะ ความมั่นคง ผลสัมฤทธิ์ ต้องระวังด้วยนะ นะคะ อย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ต้องระวังสิ่งนี้ด้วยนะคะ ลองเช็คดูนะนะคะ โอกาสเหมาะแล้ว การที่คุณถอยออกมาเนี่ยนะ it's up to you มันขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะ นะคะ โรแมนต์ ความโรแมนติกนี่แหละมันจะทำให้ แล้วเขาก็เป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งด้วยสินะคะ ช่วงนี้พยายามเอาใจคุณอย่างหนัก คู่ที่สมบูรณ์แบบคุณเติมเต็มกันและกันได้ดีมากๆเลยนะ อืม ประโยชน์ของข้อสงสัยให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อะ แต่มันมีประโยชน์ที่คุณไปสงสัยเขาให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ ช่วงเวลาของการแยกจาก นะคะ เป็นเวลาของการแยกจากกัน แต่มันดีที่ไปสงสัย อืม มามาหายหายหรือเปล่า นะคะ แต่คนคนนี้รักคุณมากนะ ชีวิตใหม่ มองให้ไกลมอง อ่ะ เป็นคู่กัน เขาบอกว่าการที่เราถอยห่างออกมาจะเห็นทุกอย่างชัดเจนมากขึ้น นะคะ ชีวิตใหม่ คุณจะได้ชีวิตใหม่ต่อจากนี้ โอเค เขาเป็นคู่ของคุณนะคะ เป็นเนื้อคู่ของคุณ การปลดปล่อย อ่ะ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ก้าวไปในทิศทางที่ดี อืม โอเคแหละ โอเคแหละ การที่คุณไปสงสัยเขาเนี่ย คุณน่ะยืนหนึ่งอยู่แล้ว นะคะ ธาตุไฟ คุณน่ะยืนหนึ่งอยู่แล้ว แต่การที่คุณไป จับผิดทำตัวสงสัยในตัวเขารู้ไหม มัน มันมี มันจะมีเหตุการณ์ที่พยายามจับผิดทำตัวน่าสงสัยเนี่ยนะ นะคะ ความไม่เชื่อใจของคุณเนี่ย มันมีผลมีประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เขารู้ว่า คุณไม่ธรรมดา นั่นเลย คุณรู้จักเขาดี ทำไมคุณรู้อ่ะ มันเหมือน spiritual connection อ่ะ เหมือนเหมือนมันสื่อถึงกันได้อ่ะ คุณก็อาจจะเขาก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไม รู้ได้ไงอะไรแบบนั้นอ่ะ ทำให้เขากลัวได้นะ ทำให้เขากลัวได้นะคะ เพราะคุณยืนหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ย เข้มแข็งไว้ มันพลังงานมัน เหมือนคุณยืนหนึ่งจริงๆ อ๋อ คอนเน็กสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลได้ด้วยนะคะ ไม่ธรรมดา ลูกรักจักรวาลนี่เอง จักรวาลช่วยคุณอยู่ นะคะ รักษาระดับพลังงานตัวเองให้ได้นะคะ อ๋อ พูดยังไม่ไปไหนเลยทุกคน ดี วาย Love เห็นปะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลรักคุณจริงๆนะคะ การได้เยียวยาหัวใจ นะคะ ยารักษาหัวใจ ยืนหนึ่ง ธาตุไฟจริงๆนะคะ ยืนหนึ่งสง่าให้เกียรติ นี่แหละคือคุณ นี่แหละที่ต้องเป็นคุณ ตัวคุณจะต้องเป็นแบบนี้จริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไง นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีความเกรงอกเกรงใจคุณอยู่ การที่คุณไปสงสัยอะไรในตัวเขาเนี่ย ถามว่า อ่ะ โอเคแหละ มันไม่มีใครชอบหรอกนะ มันเหมือนไป ไปข้ามเส้นเพราะเขาอะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวของตัวเองสูงมากๆ ไม่ให้ใครเข้าถึงง่ายๆอะทั้งที่ตัวเองอะ อยากรู้เรื่องของคุณทุกอย่าง บังคับคุณทุกอย่างโน่นนี่นั่น แต่ไม่ให้คุณรู้เรื่องของเขาเลยอะนะคะ เออ ถ้าถามเขาก็อาจจะเบี่ยงเบนหรือแบบ โบยหรืออะไรก็ตามนะ เป็นแบบนั้นซึ่งมันทำให้คุณอ่ะยิ่งยิ่งยิ่งอันนั้นไปใหญ่ แต่เขาบอกประโยชน์ของข้อสงสัยดี นะคะ ดี เพราะเขาจะได้รู้ว่าอย่ามาทำอย่ามาเล่นกับไฟอ้าเมษสิงห์ธนูเหมาะ เหมาะกับเพลงนี้มากๆอย่ามาเล่นกับไฟ อย่าอย่าอย่า อย่าเล่นกับชาวธาตุไฟนะ ชาวสองนะคะธาตุไฟเซนส์แรงมากช่วงนี้บอกได้เลยว่า จริงๆแล้วอะเซนส์ของคุณแรงมากนะนะคะ love แหละอะแล้วมันจะดีแหละนะคะ อืม <laughs> จริง อย่ามาเล่นกับไฟ ตื่นเลยทีนี้นะคะ ตื่นเลย ต้องรู้แหละเนี่ย คุณน่ะไม่ใช่ธรรมดา เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่เท่าไหร่เนี่ย เหล่าเทพธิดานางฟ้าก็คอยปกป้องคุ้มครองคุณ แล้วคุณก็มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ ตัวคุณก็มีเสน่ห์มากๆด้วย แรงบันดาลใจของพระเจ้า ดี วาย Inspiration โอ้ย เป็นอะไรช่วงนี้นะนะคะ ไม่รู้ มูเตลูขอพรที่ไหนก็ได้อะนะคะ แล้วตัวเราเหมือนจะมีความเมตตามากขึ้น ช่วงนี้นะนะคะ มีความเมตตามากขึ้น โอเคแหละฟ้ามีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ใจดีกับเขาอยู่แล้วนะนะคะใจดีกับเขาอยู่แล้วเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดลจิตดลใจให้เป็นแบบนั้น นะคะใจดีกับเขาอยู่แล้วอืม ทีนี้เขายิ่งจะต้องให้เกียรติคุณ ไม่รู้ไพ่คือคุณถือไพ่เหนือกว่ามากๆถูกรักถูกให้เกียรติยืนหนึ่งนะคะนะ เขาเรียกว่าอะไรอะเกรงใจอะเกรงใจอะเพราะฉะนั้นนะคะปลายเดือนนี้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย นะคะ มันจะดีขึ้นนะเขาจะเกรงใจคุณมากขึ้นเขาจะให้เกียรติเกียรติคุณมากขึ้นนะคะธาตุไฟนะจะรักกันมากขึ้นถูกรักถูกปกป้องมากขึ้นนั่นเองนะก็จะประมาณนั้นเลยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะบ๊ายบายค่ะ